เด็กๆนะครับกลับมาพบกับครูปายอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ เราจะมาทำใบงานนะครับเป็นใบที่สามครับของสัปดาห์นี้ นะครับเมื่อวานนะครับเราเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับชื่อของจังหวัดไปแล้ว นะครับใบงานใบนี้นะครับเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะครับ ใบงานหน่วยที่สิบสองจังหวัดของเรานะครับเรื่องที่สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูใบงานของเรานะครับใบนี้นะครับหยิบขึ้นมาหรือยังครับเด็กๆอ่าเมื่อเด็กหยิบขึ้นมาแล้วนะครับใบงานใบนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะครับตัดพยัญชนะตัว คอควายและสอสารานะครับมาติดให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้ อ่ะนะครับเรามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับข้างล่างของใบงานของเรานะครับจะมีพยัญชนะตัวคอควายและสอสารานะครับ ให้เด็กๆนะครับตัด รูปภาพตัดพยัญชนะตรงนี้นะครับเตรียมรอไว้เราจะมา ติดนะครับให้ตรงกับรูปภาพที่เป็นคอควายและ สอสารานะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างครับเด็กเห็นครับตัวอย่างอันนี้ อ่าครับอันนี้จะเป็นภาพคอควายเด็กจำได้ไหมครับคอควายกับสอสาราความแตกต่างระหว่างคอควายกับสอสาราแตกต่างกันตรงไหนครับ อ่าเด็กลองสังเกตนะครับคอควายครับสอสาราเห็นไหมครับสองตัวนี้นะครับ เหมือนกันหรือแตกต่างกันครับ อ่าคอควายและสอสารามีความแตกต่างกันตรงที่สอสาราจะมีอะไรครับ อ่าสอสาราจะมีหางขึ้นมาข้างบนนี้เห็นไหมครับอันนี้คอควายนะครับอันนี้สอสารานะครับอ่าทีนี้เมื่อเด็กๆนะครับตัด รูปภาพนะครับตัวอักษร เสร็จแล้วอ่ะทีนี้ เดี๋ยวครูปายพาเด็กๆตัดนะครับ อ่านี้ครับเป็นกรรไกรนะครับที่บ้านของใครมีกรรไกรนะครับเด็กๆลองหากรรไกรเล็กๆนะครับกรรไกรเล็กๆแบบนี้ นะครับกรรไกรเรามีไว้เพื่อตัดกระดาษนะครับเด็กๆนะครับเวลาใช้นะครับให้เด็กๆระมัดระวังนะครับ เราตัดเฉพาะกระดาษนะครับเราจะไม่นำกรรไกรนะครับไปเล่นนะครับเพราะมันเป็นของมีคมถ้าเด็กๆเล่นไม่ระมัดระวังครับมันอาจจะตัดนิ้วเราได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาทำงานตรงใบนี้นะครับ ให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะครับระมัดระวังนะครับ ตัดนะครับตัวอักษรนะครับตามรอยจุดปะเลยเห็นไหมครับจะมีรอยจุดปะ อยู่ให้เราค่อยๆตัดกระดาษออกมานะครับ อ่าค่อยๆตัดนะครับตามรอยจุดปะที่เขากำหนดมาให้นะครับ ระวังนิ้วของตัวเองด้วยนะครับเด็กๆระวังนิ้วนะระวังกรรไกรตัดนิ้วเราด้วยนะ ตัดช้าๆนะครับ อ่าตัดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ ตัดออกส่วนที่เราไม่ต้องการตัดออกนะครับระวังนิ้วนะลูก รบกวนผู้ปกครองนะครับดูน้องๆลูกๆด้วยนะครับเวลาเด็กๆตัดกระดาษ เด็กๆลองกลับไปฝึกนะครับต้องฝึกตัดกระดาษนะครับ อ่า อันนี้เราไม่ใช้เราก็ทิ้งถังขยะ นะครับอ่านี่ครูปาตัดมาแล้วทีนี้เราก็ตัดสอเสือออกหนึ่งแผ่น อ่าสอสาราออกหนึ่งแผ่นนะครับ สอสาราตัวที่สอง คอควายนะครับอ่า ตัดเสร็จแล้วนะครับเด็กๆเมื่อเราใช้ สิ่งของเสร็จแล้วนะครับเราต้องเก็บให้เข้าที่นะครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับเด็กๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอ่ะทีนี้เมื่อตัดมาออกมาแล้วนะครับจะได้ทั้งหมดสี่แผ่นแบบนี้นะครับ อ่ะผมไปดูให้ดูนะครับสี่แผ่นนี้ อ่าจะมีสอสาราอยู่สองตัว นะครับแล้วก็คอควายอยู่สองแผ่นนะครับสองตัวแบบนี้ นะครับทีนี้นะครับเราจะมานะครับใช้กาวนะครับในการตัดในการติดกระดาษลงไปนะครับอ่ะทีนี้มาดูครับข้อที่หนึ่งครับเลขหนึ่งตรงนี้ นะครับข้อที่หนึ่งนะครับอันนี้รูปศาลานะครับเราจะเรียกว่าศาลากลางจังหวัดนะครับอ่านะครับรูปนี้ใครรู้จักบ้างครับตัวอะไรเอ่ย อ่ารูปนี้ก็คือควายนะครับอ่าทีนี้เราจะมาดูนะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับสอศาลาข้างล่างมีสอศาลายังครับ อ่ามีแล้วเราต้องติดไหมครับ ไม่ต้องติดนะครับต่อไปภาพนี้ภาพอะไรครับภาพที่สอง อันนี้ก็ภาพศาลานะครับศาลากลางจังหวัดนะครับเราจะต้องเอา ตัวไหนครับ อ่าคอควายที่มีหางแบบนี้นะครับติดลงไปในช่องสอศาลานะครับอ่าอันนี้ภาพศาลากลางจังหวัด อันนี้ก็ต้องเป็นพยัญชนะตัวสอศาลาใช่ไหมครับ อ่าต่อไปนะครับเด็กๆทากาวนะครับติดลงไป อ่านะครับจากนั้นนะครับ ภาพที่สองนะครับเป็นภาพของอะไรครับ ควายใช่ไหมครับควายมีหรือยังครับมีแล้วนะครับต่อไปมาดูควายตัวที่สอง อ่าเราจะใช้ภาพเราจะใช้ตัวอักษรตัวไหนครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ อ่านะครับเราจะใช้คอควายนะครับภาพนี้นะครับเด็กๆทากาวข้างหลังนะครับ ทากาวข้างหลังแผ่นนี้นะครับแล้วก็นำมา ติดให้ตรงนะครับในช่อง ให้ตรงกับรูปของควายนะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูข้อที่สองครับ ภาพนี้เป็นภาพ ควายใช่ไหมครับแล้วข้างล่างมีตัวอักษรหรือยังครับ ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไหนครับ ภาพนี้ตัวนี้หรือตัวนี้ครับตัวอักษรคอควาย อ่าคอควายไม่มีอะไรครับคอควายไม่มีหางข้างบนนะครับเราก็ ทากาวนะครับติดข้างหลังตรงนี้นะครับ ติดข้างหน้านี้ไม่ได้นะครับเราต้องติดข้างหลังเพราะเราจะนำกาวนะครับแผ่นนี้นะครับมาติด ตรงกับรูปของควายนะครับ อ่า จากนั้นนะครับข้อนี้มีตัวอักษรและมีภาพแล้วเราก็ไม่ต้อง ติดแต่ให้เด็กท่องไว้ด้วยวันนี้คือสอศาลาสอศาลานะครับอันนี้คอควาย อันนี้คอควายมีหรือยังครับอ่ามีทั้งรูปภาพและตัวอักษรเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อไปนะครับสอศาลามีรูปภาพแล้ว สอศาลามีตัวอักษรหรือยังครับ อ่ายังไม่มีเหลือแผ่นสุดท้ายนะครับให้เด็กๆทากาวนะครับด้านหลังนะครับกระดาษสีขาวๆด้านหลังเราจะไม่ทาทับตัวอักษรนะครับเราจะทาด้านหลัง อ่าเมื่อทาเสร็จแล้วนะครับให้เด็กนำมาติด นะครับให้ตรงกับรูปภาพนะครับ สอศาลานะครับภาพศาลากลางจังหวัดคู่กับสอศาลาที่มีหางอยู่ข้างบนคอควายไม่มีหางอยู่ข้างบนสอศาลามีหาง อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับเด็กๆลองทบทวนดูนะครับว่าเอ๊ะเราติดถูกช่องหรือเปล่านะครับภาพศาลากลางจังหวัดจะต้องคู่กับพยัญชนะตัวสอศาลานะครับ ภาพควายนะครับจะต้องคู่กับพยัญชนะตัวอักษรตัวคอควายที่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีหางอยู่ข้างบนคอควายจะไม่มีหางนะครับสอศาลาจะมีหางอยู่ข้างบน นะครับใบงานใบนี้นะครับให้เด็กๆนะครับระมัดระวังนะครับในเรื่องของการ ตัดตัวอักษรนะครับ